สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับ Toyota Revo 4 ประตูจัดชุดสล็อตพอร์ตนะครับ 24900 เดี๋ยวเรามาดูงานกันนะครับ คันนี้ได้แผงครึ่งท่อนเลยนะครับ เลือกใช้สีเป็นดำตัดด้วยขาวฮะ
ว่าหวยไปไล่บ่คือ
เลือกใช้ไฟเป็นสีไอซ์บลูฮะ
คืนยืนเบิ่งคือปานคนจากจร
แผงประตูหน้า
คิดนำเจ้า
6644 เช่นเคย
หัวใจหำหอนคิดฮอดตอนยังฮักกันคักแน่ปานฟ้าแลมแลคือมือใจเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหาฝนบนน้ำตาอายไหล
เครื่องเล่นเดิมติดรถปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band ฮะ
เหลือแต่ห้อยหักที่ยังปากกลางใจ เจ็บเกือบตายหักเจ้าหลายอายบ่สม ได้ยืนกอดลำแนมฟ้าทางเจ้าตั้งแต่แลงหอดเศร้าบอกคือเก่าจากเทือมันเปลี่ยนเวียนวนใจคนจากลาใจเจ้าคือจังฟ้า
แผงประตูหน้าทำหน้าที่ขับด้วย VR Pro 4นะครับใต้เบาะ
ปล่อยคนมาใส่ใจอาย หนาวจนได้กอดลม หนาวจนได้กอดลม
ตู้สล็อตพอร์ตแผงหลังเปลี่ยนสีได้นะครับ
กอดลมแทนเศร้า
แผงหลัง 6644 ครับ
แนมมาหวยไปไล่บ่คืนยืนยืนเบิ่งคือบ้านคนจากจรคิดนำเจ้าจนหัวใจหำหอนคิดฮอดตอนยังฮักกันคักแน่ปานฟ้าแล
แผงหลัง 6644 ใช้ไฟเป็นสีไอซ์บลูฮะ
ใจเจ้าเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นหาฝนวนน้ำตาอายไหล เห็นแต่ห้อยหักที่ยังพักกลางใจ
ตู้สล็อตพอร์ตนะครับ
เจ็บเกือบตายหักเจ้าหลายอายบ่ส
10 นิ้วนะครับโครงหล่อแม่เหล็ก 156 ฮะ
มได้ยืนกอดลมแนมฟ้าทางเจ้าตั้งแต่แลงหอดเศร้าบอกคือเก่าจากเทือมันเปลี่ยนเวียนวนคือใจคนจากลาใจเจ้าคือจังฟ้า ปล่อยฝนมาใส่ใจอาย ได้ยืนกอดลมแนมฟ้าทางเจ้าตั้งแต่แลงหอดเศร้าบอกคือเก่าจากเทือมันเปลี่ยนเวียนวนคือใจคนจากลาใจเจ้าคือจังฟ้า
VR Pro ตัวใหญ่ขับซับ 10 นิ้วนะฮะ
ปล่อยฝนมาใส่ใจอา
สำรองไฟด้วยคาบา1 ล้านไมโครฮะ
ย หนาวจนได้ กอด หนาวจนได้กอดลมหนาวจนได้กอดล
ตู้ไม่สูงนั่งได้ปกติเลยนะครับ
ม หนาวจนได้กอดล
ด้านหน้าเราจะเห็นงานเข้าฟิลเก็บสายเรียบร้อยนะครับ รัดด้วยท่อหดพร้อมกระดูกงูฮะ คันนี้ยังมี switching นะครับ ไปเล่นที่บ้านด้วยฮะ นี่ตัวใหญ่เลยนะครับ นี้ใบงานคิวติดตั้งวันนี้ฮะ
แนมลงฟ้าป่วยไปไล่บ่คืน
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ
คืนยืนบังคือปานคนจากจร น้ำเจ้าจนหัวใจหำหอนคิดฮอดตอนยังหักกันคักแน่
รุ่นนี้ไฟในตู้เปลี่ยนสีได้นะครับ
ปานฟ้าแลบแลบมือใจเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหาฝนบนน้ำตาอายไหล
รถ4 ประตูต้องติดตั้งชุดนี้เลยฮะ
เหลือแต่ห้อยหักที่ยังปากกลางใจ
สวยงามเสียงดีครับนั่งได้จริงฮะ
เจ็บเกือบตายหักเจ้าหลายอายบ่สน ได้ยืนกอด
โอเคนะครับสำหรับชุดนี้ฝากไว้ด้วยครับ เจอกันชุดต่อไปครับ สวัสดีครับ